เราไปเก็บเขา ออกมาดิเอาไปไหนมันคือเรื่องออกมาจาก
น้อยหยางคือพ่อมัน
เออ ที่มันขาดออก
อ๋อ คือลำมันเลย
เก็บ เก็บแล้วก็ที่จังหวัดนี้บ่ ที่สิไปอะ
ไปด้วยไปด้วย
เอาหน่อยนี่ เด็ดสดสด สดกว่านี้มีอีกแล้วปึ๊บ หนึ่งลูก สองลูกเอากี่ลูก
เอาสามลูกเลย
ต่ำเตี้ยเรียดินมากเลย
ตัวนี้เอานะ ตัวไหน ตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปพอละ
โอเคมา
กินสดๆไม่ต้องแช่เลย
โอ้ย
<laughs> คีโพคีโพ
กินสดๆไม่ต้องแช่เลย
ไป
ไป
ยุงกัดค่ะ เราจะ
อะไรนะ
R2
เออ R2 R2
R2 ก็ R2 เยอะมาก R2
นี่เห็นไหม
ไปปลูกย่างก็ได้กินไว้คุณป่าเนี่ย
อุดมสมบูรณ์จริง
ต่ำเตี้ยเรียดิน
ละมุดละมุด
ๆละมุดเรามาดูละมุดกันค่ะ
ละมุดหรืออะไรละมุดนะ
เออละมุดอะไร
กินเลยได้ไหม
โอเค ไม่ได้ค่ะยังไม่สุกไปพี่รอที่รถแล้วหนุน
ไป
ไปเลย
หนูนั่งหลังนะ
ระวังเหยียบพริกป้า
ไป
เนี่ยเป็นพริกแล้วเนี่ย
นั่งหลังนั่งหลัง